สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจน กับดวงชะตารายวันในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับเกิดวันจันทร์ในวันนี้โอ้โห เรียกว่ามีปัญหาเรื้อรังเออมีปัญหาเรื้อรังมาคาราคาซังนะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับที่คุณต้องดูแลงานดูแลความรับผิดชอบโอ้โห คุณนี่แก้ปัญหายับชนให้ยับทุกอย่างโหระวังมีปัญหาในที่ประชุมนะระวังทะเลาะกันในที่ประชุมนะครับวันนี้นะผมจะบอกว่าผู้หญิงมีอายุให้คุณอ่าผู้หญิงมีอายุให้โชคคุณนะครับวันนี้หรือคุณอาจจะเจอผู้ใหญ่ผู้หญิงถ้าคุณเคลียร์ปัญหาไม่ได้ให้คุณไปหาผู้ใหญ่ผู้หญิงคนนั้นนะครับสักตัวหอมๆหน่อยผิวค้ำๆมีอายุนะครับ อ่ะคุณวันจันทร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันอังคารในวันนี้แหมปัญหาอุปสรรคที่คุณฝ่าฟันมานี่ต้องแข่งแย่งชิงดีมานี่มันก็ลบกันหน่อยนะลบกันหน่อยช่วงนี้นะครับแหมมีแต่เรื่องเข้าใจผิดกันมีแต่เรื่องที่แบบเราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะปัญหาก็เยอะแล้วนะโดนทวงงานอีกโดนตามงานอีกก็ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีนะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับโหเหน็ดเหนื่อยกับงานมากนะครับแต่ในวันนี้นะครับคุณก็จะมีความสุขนะครับกับคนในครอบครัวนะครับมีผู้ใหญ่ผู้หญิงนะให้ไปหาผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับให้คุณวันนี้ดูแล้วงานหนักน่าดูนะครับงานในนั่นก็ไม่เสร็จอันนี้ก็ไม่เสร็จแถมโดนตามงานต่างหากอืม คนวันการครับ ดวงชะตาถ้าเกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับงานที่ทำเอาไว้นะครับงานที่ทำเอาไว้เนี่ยมันเริ่มประสบความสำเร็จแล้วมีผู้ใหญ่เขาเห็นคุณนะคุณอย่าไปคิดว่าทำอะไรแล้วแม่งไม่มีใครสนใจเลยไม่เห็นจะได้ผลอะไรเลยไม่เห็นจะมีใครเข้าใจเลยมีนะครับไม่ใช่ไม่มีอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับมีคนเขามองงานของคุณอยู่นะแล้วเขาค่อนข้างที่จะแอบช่วยเหลือคุณอยู่ข้างหลังนะครับเขาเอ็นดูคุณนะคุณไม่ได้ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวนะแต่งานที่คุณทำไปแล้วอีกไม่นานนี้ก็จะเห็นผลแล้วนะครับไม่ต้องน้อยใจไปครับคุณพุธครับ ดวงชะตาถ้าเกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงไปดูกันครับทำอะไรก็ไม่สะดวกทำอะไรก็ลำบากไปหมดมีแต่เรื่องเครียดปวดหัวนะครับงานคุณทำเยอะครับหลากหลายนะแต่มีงานงานที่เข้ามาเนี่ยมันแฝงมาด้วยกับรายได้นะครับถึงแม้ว่างานอันนี้คุณจะแบบไม่อยากทำเลยอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับจำเป็นต้องทำนะครับผมแนะนำว่าทำไปเถอะนะตอนนี้มีงานอะไรเข้ามาก็ทำไปก่อนนะครับแม้ว่าเป้าหมายคุณจะมองว่าอยากจะทำงานที่มีชิ้นใหญ่กว่านี้มีแต่งานจ็อบเล็กๆมีแต่งานเล็กๆน้อยๆมาให้ทำอย่าเพิ่งดูถูกฝีมือตัวเองเลยผมมั่นใจว่าคุณเก่งครับผ่านมาได้ด้วยดีครับ ปัญหาอุปสรรคมากมายนะทางเลือกนะครับมีงานเข้ามาให้คุณเลือกไม่รู้จะเลือกงานไหนก่อนดีเออตอนนี้ตัดสินใจอยู่ไหมจะเอางานนั้นดีไหมจะทำงานนี้ดีไหมอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับผมมั่นใจคุณเป็นคนมีฝีมือมีแต่คนมาง้อให้คุณทำมีคนมีแต่คนมาอยากให้คุณทำนะครับคุณเป็นคนมีฝีมือนะคุณเป็นคนเก่งนะครับอย่าไปเลือกเยอะนะเออเข้าใจอ่ะเอางี้แล้วกันผมตัดสินใจให้เลือกงานที่ทำเร็วที่สุดและได้เงินเร็วที่สุดแล้วกันนะครับกดลงรหัสครับ ดวงชะตาผู้เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับผมใช้คำนี้นะเหนื่อยเหนื่อยใจโอ้ยเศร้าแอบเศร้าอ่ะผมมั่นใจเลยว่าคุณเศร้าใจเล็กๆน้อยๆคุณเสียใจอ่ะมีแต่คนแบบปามาคุณเอางี้ดีกว่าคุณนำเสนองานอ่ะมีแต่คนมาทิมอ่ะจะ present อะไรหรือคุณจะทำงานอะไรมีแต่คนมาทิมงานคุณสมมติว่าคุณมา present ในที่ประชุมโอ้โหทิมใหญ่เลยนี่ไม่ดีอันนั้นนี่โอ้โห อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับพูดจารุนแรงกับคุณนะทำให้คุณแบบเสียอกเสียใจนะให้ระวังเรื่องคำพูดกับคนอื่นนะกันนะคนอื่นนี่เขาพูดไม่ดีกับคุณคุณก็ไม่ต้องไปสนใจมันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะนะถ้ายังไงวันนี้นะครับตอนเช้านะครับก็ทำบุญนะกันหรือตอนเย็นหรือโอกาสที่ว่างก็ทำบุญนะกันนะมันจะได้ผ่านพ้นอย่างน้อยก็สบายใจนะครับ คนวันศุกร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูครับที่เกิดวันเสาร์ในวันนี้โอ้โหจับโปรเจกต์เงินใหญ่นะเงินก้อนนะแต่โปรเจกต์อันนี้นะโปรเจกต์งานชิ้นนี้นะคุณต้องดูสนธิสัญญาให้ดีดูสัญญาให้ดีนะครับข้อตกลงให้ดีนะตรวจสัญญาให้ดีนะเพราะเงินอันนี้มันเป็นโปรเจกต์เงินค่อนข้างใหญ่นะค่อนข้างเยอะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเป็นโปรเจกต์ที่ได้เงินก้อนนะครับเงินอันนี้เป็นเงินที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะพวกคุณก็เฝ้าหวังและเฝ้ารอกับโปรเจกต์อันนี้โอ้โหเล็งมานานแล้วต้องเอาให้ได้นะไหนๆก็จะเอาให้ได้อย่าลืมตรวจเรื่องสัญญาจ้างนะหรือสัญญาข้อตกลงให้ดีๆนะครับระวังนะครับระวังจะสูญเสียโอกาสครับ คนวันเสาร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูครับผมใช้คำนี้นะเบื่อเบื่องานประจำเบื่อแล้วนะฉันฉันไม่อยากจะทำแล้วฉันอยากจะไปอิสระของฉันฉันอยากทำงานเป็นฟรีแลนซ์ฉันอยากจะทำงานแบบที่ต้องเดินทางโดยตลอดนะเออเพราะคุณตัดสินใจแล้วอ่ะคุณอาจจะมีเรื่องให้ตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องคนรักนะครับอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับว่าอาจจะไม่อยากอยู่จุดนี้แล้วอยากจะไปทำงานใกล้กับคนรักหรืออยากไปอยู่ใกล้ๆบ้านคนรักหรือว่าไปอยู่กับคนรักก็ได้นะครับซึ่งงานอันเนี้ยไพ่งานใบนี้นะครับมันแสดงถึงว่าคุณอยากทำงานที่เป็นอิสระแต่ถ้างานอันเนี้ยเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอยู่แล้วจะให้คุณกับคุณนะครับ คนวันอาทิตย์ครับ